สวัสดีครับท่านผู้ชมของ Car Culture Thailand นะครับใน EP นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น EP พิเศษนะครับที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อต้อนรับการมาถึงของภาพยนตร์ที่คนรักรถต้องไปดูกันนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Ferrari นะฮะเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับชีวประวัติของผู้ก่อตั้งนะครับก็คือ Enzo Ferrari ที่นำแสดงโดยไคโลเรนเอ้ยไม่ใช่อดัมไดรเวอร์นะฮะโดยไฮไลท์ของเรื่องเนี่ยก็จะโฟกัสกันที่ปี 1957 นะฮะซึ่งเป็นปีที่เป็นมรสุมใหญ่ในชีวิตของ Enzo Ferrari นั่นเอง เพราะว่าในปีนั้นเนี่ยเขาได้สูญเสียลูกชายของเขาไป ซึ่งก็คือดีโน Ferrari นะฮะและนอกจากนั้นเนี่ยนักทดสอบรถยนต์ของเขาก็ยังเสียชีวิตจากการทดสอบรถยนต์ด้วย แต่ที่หนักหนาสาหัสที่สุดก็คือนักแข่งพร้อมกับรถของเขาเนี่ยได้สร้างอุบัติเหตุที่มีความสูญเสียมหาศาลเนี่ยในการแข่งขัน Mille Miglia หรือการแข่งขัน 1,000 ไมล์ 1,600 กิโลเมตรเนี่ยบนถนนหลวงในประเทศอิตาลี โดยการแข่ง Mille Miglia เนี่ยก็จะมีช่วงที่ขับเคี่ยวกันบนทางหลวงนะฮะและทางในชนบท ซึ่งการแข่งขันเนี่ยก็จัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 1957 นะฮะ โดยหนึ่งในรถแข่งของเขาที่ขับโดย Alfonso de Pontago นักแข่งชาวสเปนเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงทางตรงนะขับผ่านหมู่บ้าน เขาเหยียบมิดเลยนะฮะประมาณ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เกิดยางหน้าซ้ายระเบิดครับ ระเบิดเพราะว่าไปเหยียบตาแมวครับ ตาแมวที่ชำรุดเนี่ยทำให้ยางแตกทันทีทำให้รถเนี่ยพลิกคว่ำและลอยขึ้นไปเนี่ยชนนะฮะเสาไฟฟ้าแล้วตกไปกวาดคนดูครับ กวาดไปทั้งหมด 9 คนนะฮะและหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือเด็กชายอายุเพียง 6 ขวบเท่านั้น ทุกวันนี้ก็ยังมีอนุสรณ์นะครับที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงโศกนาฏกรรมในเมืองกุติโซโลนะครับที่เป็นสถานที่เกิดเหตุด้วยครับ อุบัติเหตุในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการปิดฉากนะครับการแข่งขันรถยนต์บนท้องถนน Mille Miglia ของอิตาลีไปโดยปริยาย หลังจากที่จัดแข่งมาตั้งแต่ปี 1927 หรือ 30 ปีก่อนหน้านั้นนะครับ โดยรถยนต์ Ferrari ที่เกิดอุบัติเหตุในตอนนั้นเนี่ยมีชื่อรุ่นว่า 335S นะครับ เป็นสปอร์ตไม่มีหลังคานะครับ เครื่องยนต์ V12 ความจุ 4 ลิตรนะฮะ มีกำลังถึง 390 แรงม้า และมีตีนปลายเนี่ยแตะ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยรถที่ใช้ในหนังนั้นเป็นรถที่จำลองขึ้นมาครับ จำลองมาอย่างเนียบที่สุด เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกได้ราวกับย้อนยุคไปในช่วงเวลาในปี 1957 เลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าแฟนๆ Ferrari ต้องไปดูกันให้ได้นะครับ และแน่นอนฮะเมื่อกล่าวถึงภาพยนตร์ Ferrari แล้วก็คงต้องมาคุยกันนะครับว่ามันมี Ferrari ในภาพยนตร์เนี่ยอีกมากมายนะฮะ เรียกได้ว่ามันได้รับบทเด่นๆมาตลอดนะครับ โดยในตอนนี้นะครับผมขอยกขึ้นมา 5 เรื่องที่ผมชอบนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าท่านชอบบทบาทของ Ferrari จากหนังเรื่องไหนกันบ้างนะครับ อันดับแรก Scent of a Woman นะครับ Scent of a Woman แปลว่ากลิ่นของผู้หญิงนะฮะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยฉายในปี 1992 นะครับนำแสดงโดยตัวพ่อแห่งวงการฮอลลีวูดนะครับ คืออัลปาชิโนกับบทบาทของผู้พันแฟรงค์สเลดนะครับ นายทหารนอกราชการนะครับ ผู้มาพร้อมกับวลีเด็ดว่าฮูฮ่า
Hooah! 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 Hooah!
นะฮะ โดยรถที่พวกเขาขับในเรื่องนั้นก็คือเป็นรถที่เป็น Ferrari รุ่นที่คนจำไม่ค่อยได้นะฮะ เพราะนั่นก็คือรถ Ferrari Mondial T Cabriolet ครับ เป็นรถสปอร์ตแบบ 4 ที่นั่งครับ เปิดประทุนเครื่อง V8 วางกลางลำ ที่ก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะฮะ แต่สิ่งที่ทำให้คนดูเนี่ยลุ้นระทึกแล้วก็ดูมันขึ้นมานะฮะ เพราะในเรื่องเนี่ยผู้พันแฟรงค์สเลด
ตาบอดครับ
<laughs> ใช่ครับผู้พันแฟรงค์สเลดตาบอดนะฮะ แต่ด้วยความมาดนิ่งนะครับ จึงสามารถไปตะล่อมนะไปเตาะนะครับ คนในโชว์รูม Ferrari เอารถออกมาทดลองขับได้นะฮะ
You think I'm going to let an unaccompanied kid get behind the wheel of a $110,000 car? This is a Ferrari, sir. This is the finest piece of machinery made in the automobile industry.
2,000. And unless you take it, you're gonna make me cry.
โดยยอมจ่ายใต้โต๊ะสักเล็กน้อยนะก็เอารถมาลองขับได้ โดยผู้พันเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยจากการบอกทางของ navigator หนุ่มนะครับผู้ซึ่งเป็น caretaker ของเขานะครับที่นำแสดงโดยพ่อหนุ่มคริสโอดอนเนลนะครับเรียกได้ว่าคนดูก็ลุ้นน่าดูนะครับว่าคนตาบอดจะขับ Ferrari ได้ไหม ปะโถ ลุงอัลปาชิโน่ตัวจริงตาไม่บอด อันดับที่ 2 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบมาก Ferris Bueller's Day Off เป็นหนังตลกวัยรุ่นนะครับจากปี 1986 นะครับ ที่มีรถเด่นในเรื่องเนี่ยคือ Ferrari 250 GT California Spider รุ่นปี 1961 นะครับ
The 1961 Ferrari 250 GT California.
โดยมีพล็อตเรื่องว่าไอ้หนุ่มน้อยเฟอร์ริสเนี่ยเป็นเด็กม.ปลายนะฮะรูปหล่อนะจากเมืองชิคาโกนะครับ มาวันหนึงเนี่ย ไอ้หนุ่มเนี่ยมันคิดจะโดดเรียนครับแล้วมันก็จะชวนเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนนะครับเป็นลูกคนรวยนะครับชื่อคาเมรอนฟรายนะฮะมาโดดเรียนกันแต่จะโดดเรียนทั้งทีก็อยากที่จะชวนแฟนสาวของเขาเนี่ยนะครับที่ชื่อว่าสโลนปีเตอร์สันเนี่ยมาโดดเรียนด้วยกันโดยแผนการของเฟอร์ริสเนี่ยก็คือสมคบคิดกับเพื่อนนะฮะให้โทรไปแจ้งที่โรงเรียนว่าคุณย่าของสโลนเนี่ยกำลังป่วยหนักนะฮะและคุณพ่อเนี่ยกำลังจะไปรับเธอนะฮะให้ไปเยี่ยมคุณย่านะครับดังนั้นเพื่อให้พล็อตดูสมจริงเฟอร์ริสเนี่ยจึงแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูเป็นวัยกลางคนแล้วก็ขับรถไปรับนางเอกนะฮะและไหนๆจะขับรถไปแล้ว เอารถดีๆไปรับเลยดีกว่าเพื่อให้มีความน่าเชื่อถือนะครับเขาจึงคะยั้นคะยอให้ฟรายเนี่ยเอารถของพ่อนะครับซึ่งเป็นรถคลาสสิกนะครับราคาแพงระยับที่พ่อหวงนะหวงยิ่งกว่าลูกชายสินะเป็นรถที่มีเพียง100คันในโลกนะฮะเอาไปรับสาวนะฮะซึ่งว่ากันด้วยราคานั้น สมัยนั้นเขาว่ารถคันนั้นมีราคาราวๆ 350,000 เหรียญนะครับถ้านับในอัตราแลกเปลี่ยนในเวลานั้นน่ะก็ประมาณนะฮะ8,700,000 บาทนะฮะซึ่งถ้านับตามเงินเฟ้อนะปัจจุบันเนี่ยรถคันนั้นก็จะมีราคาประมาณ1ล้านเหรียญหรือ36ล้านบาทนะครับแต่ ในความเป็นจริงในราคาของทุกวันนี้รถคันนั้นเนี่ยจะมีราคาราวๆ15ล้านเหรียญ15ล้านเหรียญนะครับหรือ550ล้านบาทเลยทีเดียวพระเจ้าช่วยนี่ถ้าลูกผมเอาไปนะ <laughs> น่าดู ตาสองคนเนี่ยนะครับเขาก็จะไปเอารถของพ่อเขาเนี่ยที่จอดอยู่ที่จอดรถนะริมหน้าผาโอ้โหเขาทำเป็นห้องจอดรถกระจกสวยงามมากริมหน้าผาเลยนะเป็นห้องกระจกนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยตาฟรายเนี่ยเพื่อนของเฟอร์ริสเนี่ยก็กังวลมากแต่เฟอร์ริสเนี่ยมันจอมเจ้าเล่ห์มันก็ตะล่อมว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวเราแอบเอากลับไปเนี่ยกลับมาเราก็จะกรอไมล์นะเราก็จะเอารถเนี่ยขึ้นขาหยั่งแล้วใส่เกียร์ถอยหลังแป๊บเดียวพ่อก็ไม่รู้หรอกว่ารถเนี่ยเอาไปวิ่งมาพ่อจะไปรู้อะไรซึ่งฟรายเนี่ยก็หลงเชื่อนะครับเพราะในใจลึกๆฟรายก็คิดว่าพ่อเนี่ยรักรถมากกว่าเขา
It is his love, it is his passion.
เพราะฉะนั้นการเอารถของพ่อไปซิ่งเนี่ยก็คือการแก้แค้นในรูปแบบหนึ่งนะฮะแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยสนุกสนานด้วยกับการโดดเรียนและการซิ่ง Ferrari ไปในเมืองชิคาโกนะครับแต่เมื่อเขากลับมาถึงบ้านเขาก็ได้ทำการกรอไมล์อย่างที่ว่าจริงๆโดยการยกท้ายรถให้ลอยขึ้นพร้อมกับใส่เกียร์ถอยหลังโดยหวังว่าไมล์เนี่ยจะกรอกลับนะครับแต่ที่ไหนได้ วันนี้เนี่ยเขาโดนเนี่ยเด็ก valet parking ของที่เขาไปจอดรถเนี่ยเอารถไปซิ่งตัวเองจริงๆก็ขับรถไปเยอะมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งไปแล้วเป็นร้อยๆไมล์จะกรอกลับได้ยังไงครบนะครับความกังวลก็เริ่มมาครอบงำฟรายนะครับเพราะพ่อจับได้เนี่ยฟรายตายแน่ทำให้เขาสติแตกครับระเบิดโทสะออกมาว่าพ่อรักเขาน้อยกว่ารถ Ferrari คันนี้เลยเตะเข้าไปนะที่รถนะฮะ เตะไปตูมแรกไม่เป็นไรตูมต่อไปรถร่วงลงมานะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังพุ่งออกจากห้องเก็บนะครับตกเหวไปเลยนะทะลุกระจกตกเหวไปเลยเรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าพังยับกันเลยทีเดียวนะฮะแน่นอนครับรถที่ใช้ในเรื่องนี้นะแล้วรวมถึงรถที่ตกหน้าผาไปเนี่ยมันไม่ใช่ Ferrari จริงครับแต่ถึงกระนั้นเพื่อความสมจริงนะในเรื่องเนี่ยก็จะมีการเอา Ferrari จริงเนี่ยเข้ามาประกอบฉากอยู่เป็นระยะระยะนะฮะ เรียกว่าโล่งอกนะครับทั้งที่รู้ว่ารถที่พังพินาศไปเนี่ยไม่ใช่รถ Ferrari นะแต่ก็ยังน้ำตาจะไหลอยู่ดีเรื่องที่3 Against All Odds นะครับเรื่องนี้เนี่ยเราเคยเอา footage นะครับมาลงในคลิป Ferrari 328 แล้วนะ Against All Odds เนี่ยเป็นภาพยนตร์จากปี 1984 นะที่คนส่วนใหญ่จำไม่ได้นะแต่เฉพาะฉากนะฮะการซิ่งกันนะของเพื่อน 2 คนนะครับที่ขับรถ Ferrari 308 GTS นะครับเปิดประทุนสีดำนะครับกับ Porsche 911 SC Cabriolet สีแดง เป็นการซิ่งที่แบบเสียวสุดๆนะครับขับบนถนน Sunset Boulevard ไปยังย่านเบลแอร์นะครับในเมือง LA เนี่ยนะครับทำให้คนนี่ดูแล้วใจหายใจคว่ำนะครับว่ากันว่าในเรื่องนี้เนี่ยไม่พึ่งพาเทคนิคการถ่ายทำใดๆนะเรียกว่าใช้ฝีมือของ stunt แบบล้วนๆนะครับเรียกได้ว่าคนใช้ Ferrari ดูแลต้องชอบแน่ๆครับ เรื่องที่ 4 Miami Vice Miami Vice เป็นซีรีส์ทางทีวีนะครับจากปี 1984 นะฉายอยู่หลายปีเลยทีเดียว เกี่ยวกับตำรวจนะฮะที่เป็นสายสืบคดียาเสพติดในเมืองไมอามี่ครับนำแสดงโดยนักแสดงชื่อดังในเวลานั้นนะฮะดอนจอห์นสันนะครับกับบทบาทของซอนนี่ครอกเก็ตนะครับสายสืบนะฮะโดยช่วงแรกเนี่ยซอนนี่เนี่ยจะใช้รถ Ferrari Daytona นะครับซึ่งเป็น Daytona เปิดประทุนสีดำรุ่นปี 1972 ซึ่งเป็นรถ Ferrari นะครับเครื่องวางหน้า 12 สูบทรงคลาสสิกแต่จริงๆแล้วนะในเรื่องนั้นนะเขาก็ใช้รถ replica นะครับคือรถจำลองนะฮะสร้างมาจากพื้นฐานของ Chevrolet Corvette C3 นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะแต่ในเวลานั้นทางกองถ่ายนะครับก็ได้รับการติดต่อมาจากบริษัท Ferrari นะครับอ้างว่าพวกเขาเห็นรถปลอมๆที่ใช้ในหนังแล้วรู้สึกไม่พอใจนะครับไม่ชอบใจเลยนะฮะและขู่ว่าจะฟ้องนะครับละเมิดตราสินค้า Ferrari นะฮะ
กูจะฟ้องทุกคน กูจะฟ้องไม่เลือกหน้า กูจะฟ้องทุกคน ฟ้องไม่เลือกหน้าใครทั้งนั้น
ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องยุติการขับ Ferrari Daytona ปลอมๆของเขาเนี่ยในหนังไปเลยนะครับ แต่ในทางกลับกัน Ferrari ก็ไม่ได้ใจร้ายซะทีเดียวนะฮะ Ferrari บอกว่าคุณจะใช้รถปลอมมาทำไมหนังคุณก็ดังขนาดนี้ Ferrari เลยบริจาคนะฮะรถ Ferrari ให้ 2 คันนะครับ เป็น Ferrari Testarossa ซึ่งพ่นเป็นสีขาวนะครับเรียกว่าไม่เหมือนใครเลยนะครับเป็นสีขาวที่คนชอบแซวว่า cocaine white นะฮะ cocaine white นะโดยในเรื่องนั้นติ้งต่างว่าเนี่ยเป็นรถที่ยึดมาได้จากพ่อค้ายานะครับอ้าวโหสุดท้ายแล้วก็เอาให้ซอนนี่เนี่ยเอาไปใช้ขับในภารกิจได้โอ้ว้าวเรียกได้ว่า Ferrari Testarossa สีขาวรุ่น Mono Specchio คือรุ่นแรกนะครับรุ่นกระจกข้างมีข้างเดียวนะเป็นรถที่ iconic และทำให้ทุกๆคนเนี่ยเวลานึกถึงเรื่อง Miami Vice จะนึกถึงรถคันนี้ครับ เรื่องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ เรื่องที่ 5 ของเรานะฮะ The Fast and the Furious นะครับ หรือ The Fast ภาคหนึ่งนั่นเองฮะ แน่นอนใน The Fast and the Furious ทุกๆภาคนะฮะ รถยนต์สารพัดรุ่นจะถูกนำมาประกอบฉากนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องแรกของแฟรนไชส์หนังรถซิ่งคันนี้นะจึงไปไปมากลายเป็นหนังปล้นแล้วนะกลายเป็นหนังโจรแล้วนะ แล้วก็หนังครอบครัวทะลุจักรวาลเนี่ย
Two dudes from the ghetto.
We did it!
Let's go.
มีจุดกำเนิดในปี 2001 นะครับนำแสดงโดยนะพอล วอลเกอร์นะผู้ล่วงลับไปแล้วในบทบาทของไบรอัน โอคอนเนอร์นะครับตำรวจผู้ซึ่งปลอมมาเป็นโจรนะและสุดท้ายก็กลายเป็นโจรนะฮะกับนักซิ่งเถื่อนนะครับพ่อโลนซ่านะฮะวินดีเซลในบทบาทของโดมินิกทอเรโตขุนโจรนักซิ่งผู้รักครอบครัวนะครับ
I don't have friends. I got family.
เจ้าของวลีเด็ดนะฮะรถแรงเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าข้างในเครื่องยนต์อะไรแต่มันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนขับโอ้โห
He knows it doesn't matter what's under a hood. The only thing that matters is who's behind the wheel.
วลีเด็ดจริงๆนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ The Fast and the Furious ก็มีฉากของ Ferrari เช่นกันนะฮะแน่นอนว่าคนทุกคนน่าจะจำได้นะครับเป็นฉากที่ Ferrari โดนลูบคมนะครับโดยรถ Import นะครับซึ่งก็คือ Toyota Supra A80 นะสีส้มแต่งเต็มลำนะครับส่วน Ferrari ที่โดนลูบคมแล้วก็ Ferrari F355 Spider นะครับที่มาเจอกับรถของไบรอันและดอมโดยบังเอิญที่ไฟแดงนะครับด้วยความเฮาเลียนของไบรอันนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็พยายามจะโชว์ว่าเนี่ยตัวเองเป็นนักซิ่งบนถนนแล้วนะฮะก็เลยตะโกนถามไปที่คนขับ Ferrari ครับ
โอ้ยรถงามหลายพี่บ่าวราคาเท่าไรนี่
ซึ่งเจ้าของรถ Ferrari ก็ตอบกลับมาแบบกวนส้นตีนพอกันนะฮะเพราะว่าอาจจะไม่รู้จักอานุภาพของ 2JZ ก็ได้นะฮะก็เลยตอบกลับไปว่า
สูซื้อมาได้ดอก นี่มัน Ferrari แน่
เรียบร้อยครับ พูดมาแบบนี้ตาดอมก็บอกว่า smoke them ให้มันกินฝุ่นเลยไบรอันแน่นอนรถ Ferrari ในเรื่องก็โดนซูปรารับประทานเป็นอาหารเช้าไปตามระเบียบซึ่งการนำ Ferrari มาเข้าฉากเนี่ยก็เพื่อทำให้คนดูเนี่ยได้เข้าใจว่ารถซูปรานะฮะของไบรอันเนี่ยมันแรงขนาดไหนครับเอา Ferrari เป็น benchmark นั่นเองนะเอา Ferrari เป็นบรรทัดฐานเพราะคนส่วนใหญ่รู้ครับ Ferrari แรงครับเรียกว่าไม่มีเจตนาจะลบหลู่แต่อย่างใด เป็นไงบ้างฮะกับ 5 เรื่องนะครับที่ผมคัดมาในครั้งนี้นะครับแน่นอนว่ามีอีกหลายเรื่องนะครับที่คุณอาจจะชอบนะครับเรียกว่าใครชอบเรื่องไหนนอกจาก 5 เรื่องเนี่ยก็เม้นกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Car Culture Thailand นะครับและอย่าลืมนะครับไปชมภาพยนตร์ Ferrari ในโรงภาพยนตร์กันครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ